และนี่คือการไปค่ายมอเชียงใหม่ฮะ ต้องเกริ่นก่อนว่าผมไปเจอค่ายมอเชียงใหม่อันหนึ่งครับ ชื่อ CMUBS JOURNEY CAMP ครับ ผมมาด้วยความที่ว่าชอบเรื่องของมอเชียงใหม่อยู่แล้วที่เคยได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าวิวมันดีบรรยากาศมันดี ถึงต้องนั่งรถ9ชั่วโมงก็ไปกันครับ เอาจริงๆเลยคือผมไปแบบไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ แล้วผมก็เลยเกร็งๆอยู่เพราะสถานที่ก็ไม่ชินด้วย แต่นั่นแหละครับพอมาแล้วเราก็ไปกันต่อฮะ โดยวันแรกก็มีโชว์ครับ แล้วก็เป็นการเปิดงานจากพี่ๆครับ โดยแต่ละวันก็จะเป็นการแนะนำแต่ละ major นะครับ ซึ่งวันแรกก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสาขาการจัดการครับ โดยวันแรกครับก็มีพี่พอลอครับที่เป็น TikToker 300,000 followers นะครับมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังกัน
แกแต่ที่เนี้ยเป็นการลองผิดลองถูกที่แกไม่ต้องเสียอะไรเลยทะเลาะกันอย่างมากก็แป๊บเดียวก็ดีกันหรือถ้ามันแตกหักกันมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเราแต่อย่าไปถึงขั้นนั้นเลย เนี่ยครับผม
แนะนำตอนเริ่มทำคอนเทนต์ให้หน่อยครับ
อะไรนะครับ
แนะนำตอนเริ่มทำคอนเทนต์ให้หน่อย
ก็หาให้เจอว่าเราชอบอะไร อะไรที่เราชอบมันเอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้หมดแหละ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่าแบบไหน ชอบกินก็ทำคอนเทนต์ได้ ชอบนอนก็ทำคอนเทนต์ได้ถูกไหมเออเราชอบอะไรก็หาให้เจอ
ได้ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการทำคอนเทนต์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
พี่พอลอน่ารักมากครับ โดยในแต่ละสาขานะครับก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปในการแก้ปัญหาด้วยการทำ product ชิ้นหนึ่งซึ่งแต่ละเวิร์กช็อปนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
จะมานำเสนอแอปพลิเคชันหนึ่งให้พี่
แล้วท้ายวันก็เดินชมคณะครับ โดยที่จริงครับมันมีรายละเอียดเล็กน้อยอีกเยอะมากเลยที่ว่าสามารถเอามาทำเป็นคลิปได้แต่ว่าเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับผมจะพยายามสรุปแต่ละวันให้สั้นและกระชับที่สุดนะครับ สารภาพตามตรงครับว่าคลิปมันจะเหงาๆนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยกล้าคุยกับใครในวันแรกๆครับ พอมาในวันสองก็จะเป็นแนะนำเกี่ยวเรื่องคณะบัญชีแล้วก็ธุรกิจบริการครับซึ่งผมบอกเลยว่าข้อมูลเขาทำมาดีมาก และต่อไปก็เวิร์กช็อปครับ อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือพี่ๆน่ารักและ energy ดีกันมากเลยครับ สารภาพจากตอนตัดนะครับว่าในหลายช็อตเนี่ยคือมันเป็นช็อตที่ว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่ผมก็ทำใจที่จะตัดออกยากมากเพราะว่ามันคือ moment ที่ดีครับที่ไม่น่าจะหาได้จากที่ไหนอีกแล้วครับ ตอนเย็นวันนี้ก็นั่งรถแดงไปอ่างแก้วครับ บรรยากาศที่นั่นดีจริงๆครับอยากให้ลองไปสักครั้งนะฮะที่มอเชียงใหม่ครับ
และคลิปนี้แทบไม่มีผมเลยนะครับเพราะว่าผม ถ่ายอย่างเดียว
แล้วก็เดินครับปิดท้ายวันนั้นไป เริ่มวัน3ครับกับบรรยากาศที่โรงอาหารวันนี้นะฮะจะแนะนำการรับเข้านะครับแล้วก็พูดถึง2สาขาที่ผมชอบมากคือสาขาการเงินและการตลาดครับซึ่งพี่คนนี้คือพี่คอปเตอร์ครับเป็นศิษย์เก่านะฮะและประสบการณ์เขาดีมากแนะนำว่าถ้าอยากคุยกับเขานะไปเจอกันที่แอคบาร์มชครับหลังจากการเงินก็มีกิจกรรมให้เล่นครับเช่น VR แล้วก็เดี๋ยวไปต่อด้วยบอร์ดเกม สรุปแค่ว่าผมแพ้นะครับ และเวิร์กช็อปก็คือการเล่นหุ้นฮะซึ่งสนุกมาก ช่วงบ่ายก็เป็นเวิร์กช็อปการตลาดกันต่อครับ ฟุตตอนที่ผมต้องไปออก present ผมหายนะครับก็ขออภัยด้วยปิดท้ายด้วยตอนเย็นครับทำงานว่าถ้ากลุ่มเราจะเอาเงิน10ล้านไปใช้เนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรซึ่งไอเดียผมก็จะแปลกหน่อยด้วยการที่ว่าให้ทุกคนใช้ทำตามความฝันเลยครับ แล้วคืนท้ายนะฮะก็มีการเต้นการร้องเพลงกันก็ซึ่งเป็น moment ที่ดีมากเลยสำหรับผม ขนาดผมอยู่ต่างที่ครับแต่ว่าหลายๆอย่างมันทำให้เป็นความทรงจำที่ดีมากจริงๆ และแล้วก็ถึง part ที่ผมเกลียดที่สุดในค่ายครับก็คือการแยกกันครับ ถึงมันจะอยู่ไกลครับถึงผมจะชินช้าหน่อยแต่ความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ครับผมก็ไม่อยากกลับผมชอบที่นั่นมากจริงๆ ต่อไปก็ present ครับ
ตัวไมค์อะไรอย่างนี้อีกประมาณ 23,000 ครับเผื่อใครติดตามครับปุยไซครับผมขอบคุณครับ <laughs> โดยเงิน10 ล้านของเราฮะเราแบ่งให้ทุกคนคนละล้านครับผมและอีกล้านหนึ่งก็จะเป็นของพี่ๆโดยมันอาจจะขัด จากหลักการส่วนใหญ่ที่บอกว่าเอ้ยเราต้องเอาเงินไปทำกำไรไปหาให้มันได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดครับแต่ว่าสำหรับผมครับก็คือการที่ว่าทุกคนได้ทำตามความฝันได้มีความสุขกับเงินที่เราลงทุนน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ
Never let anyone steal your dream นะครับ แล้วก็ท้ายครับก็จะเป็นการเขียน post it ครับแล้วก็เตรียมบอกลากันครับ กำลังใจเล็กๆทำผมน้ำตาคลอจริงครับ แล้วก็กินอาหารมื้อก่อนกลับครับแล้วก็จะมีพี่บูซ่าครับแวะมาให้เราได้เห็นกัน แล้วก็เพื่อนผมร้องเพลงด้วยครับ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศก่อนกลับจริงๆครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ CMUBS Journey Camp ครับ เอาจริงเลยคือผมจะใช้คำว่าผมคาดไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่า ผมไปที่ต่างที่ด้วย แล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ชินด้วยและหลายๆอย่างเลยนะผมคิดว่าผมคงไม่ได้เศร้าหรือว่าไม่ได้แบบ มี หรือว่าค่ายนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรหรือมีผลกับผมขนาดนั้น ผมพูดจริงๆแล้วผมเคยคิดยังไงจริงๆตอนที่กำลังจะไป แต่พี่ในค่ายตั้งแต่วันแรกที่เขาต้อนรับ เพื่อนในค่ายทุกอย่างครับมันทำให้ ค่ายนี้เป็นหนึ่งในค่ายที่สมบูรณ์แบบเลย เขาทำทุกอย่างได้ดีมาก ขอบคุณพี่ๆครับที่ว่า energy เราเหลือกันมาก พยายาม entertain น้องๆได้ดีมาก ขอบคุณเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นลำพูอัลฟาครีม และทุกคนในกลุ่มเลย ทุกคนที่ได้คุยกัน พี่ที่คุมกลุ่ม พี่เต็ม พี่ยายไหม พี่ข้าวฟ่าง พี่ฟาง ทุกคนเลยครับ มันกลายเป็นว่านั่นคือหนึ่งใน moment ที่ดีมากๆสำหรับผม ดังนั้นถ้าขอพรได้สักข้อหนึ่งจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ในค่ายเขาได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ ขอให้มีค่ายแบบนี้อีก ขอให้เราได้เจอกันอีกครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็คือ 4 ทุ่ม 50 แล้ว แล้วผมเพิ่งถึงบ้าน และยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเลย นั่นแหละครับ ผมคิดถึงค่ายนี้มาก มันเป็นโมเมนต์ที่ลืมยากเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสครับลองไปดู การที่ไปค่ายคนเดียว ไปค่ายต่างที่มันมีอะไรใหม่กว่าที่คิดเยอะ เราอาจจะได้เจออะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่คุ้มค่าและเป็นการตัดสินใจดีอันดับต้นๆที่ผมได้ตัดสินใจในปีนี้เลย และนี่คือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ รวมถึงใครก็ตามที่อยู่ในค่ายก็ขอ enjoy คลิปนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราได้เจอกันครับ ขอบคุณครับ
รักทุกคนในค่ายนะครับ